ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาคุยเรื่องของพัฒนาการเด็กอย่างหนึ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ควรมองข้าม นั่นคือเรื่องของเด็กพูดช้าค่ะ เด็กพูดได้ช้าสาเหตุเกิดจากอะไร ถ้าปล่อยไว้จะมีปัญหาตามมาไหม เรื่องนี้เราจะร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีร์ วีรวรรณ ผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ตอนนี้คุณหมออยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะการพูดได้ของเด็กเนี่ยถือว่าเป็นพัฒนาการอย่างหนึ่งของเขาใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับปกติเอ่อเวลาเรามีลูกเอ่อแรกเกิดมาเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วล่ะอุ้มอยู่เนี่ยเด็กก็ยังไม่พูดอยู่แล้วอาจจะมีร้องไห้ถูกไหมครับร้องไห้เมื่อหิวเมื่ออะไรหรือเมื่อถ่ายใช่ไหมแต่ต่อมาเขาก็จะเริ่มมีพัฒนาการเนี่ยมันจะเริ่มจากบนลงล่างนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ตาเขาจะต้องจ้องตาพ่อแม่จ้องตานะครับอาจจะต้องมีการขยับปากมีการส่งเสียงอ้อแออ้อแออาจจะยังไม่เป็นคำในช่วงแรกๆของเอ่อ สองสามเดือนแรกนะครับครบปีเนี่ยเด็กควรจะมีพูดได้สักหนึ่งคำที่มีความหมายละ
ค่ะ อืม
ป๊าม้าพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เราสอนเขา
ค่ะ
ขอสักหนึ่งหนึ่งพยางค์นะสองปีสองพยางค์ง่ายๆสามปีก็สามพยางค์
อืม ค่ะ
สามปีสามพยางค์เช่นไปกินข้าวอย่างนี้ก็ได้ครับมี
เริ่มพูดได
มีประธานกิริยากรรมประมาณอย่างนี้ครับ
้ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเริ่มไม่เข้าเข้าข่ายตามนี้หนึ่งปียังไม่เป็นคำสองปียังไม่เป็นคำอย่างเงี้ย
ค่ะ อ้อ
สามปียังไม่มีความหมายเลยพูดอะไรออกมาเป็นยังไม่มีความหมายอันนี้แสดงว่าต้องเฝ้าระวังแล้วว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องพูดช้าครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าการที่เด็กเขาพูดตามพ่อแม่หรือว่าคนที่เขาเลี้ยง นั่นถือว่าเป็นพัฒนาการอย่างหนึ่ง แต่จริงๆแล้วสิ่งที่จะรวมให้เด็กเขาพูดได้จริงๆมันเริ่มจากอะไรคะคุณหมอ
เอ่อต้องต้องนึกถึงผู้ใหญ่ก่อนแล้วกันนะเวลาเราได้ยินเนี่ยการจะพูดได้อะเราก็จะต้องเหมือนกับเราคงไม่พูดคนเดียวถูกไหมเราจะพูดก็ต่อเมื่อคุณมี่คุณมี่ถามหมอเนี่ย
อาค่ะ สนทนากันค่ะ
อ่าหมอได้ยินอ๋อถามอย่างนี้ไปประมวลผลในสมองตอบยังไงดี
อ๋อ ค่ะ
อ่าแล้วถึงจะผ่านออกมาทางเปล่งเสียงออกมาเพราะฉะนั้นื
อ ม
ขั้นตอนมันก็คือต้องได้ยินก่อนได้ยินเสร็จอ่าที่หูหูต้องดีก่อนเนาะคือการได้รับการได้ยินเสียงต้องได้ดี
ที่หู ค่ะ ค่ะ อืม
เสร็จแล้วก็ไปแปลผลที่สมอง
ขึ้นไปที่สมอง
เอ๊ว่าเขาถามอะไรจะตอบอะไรต้องคิดใคร่ครวญใช่ไหมหลังจากนั้นก็ลงมาที่อวัยวะในปาก
ค่ะ อืม
นะครับลิ้นเรื่องของฟันนะในการออกเสียงออกมาให้ชัด
การออกเสียง อืม ค่ะ
เปล่งออกมานะครับรวมถึงปอดกระบังลมอะไรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือกระบวนการเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเด็กคนหนึ่งไม่พูดหรือพูดได้ช้าต้องมานั่งดูแล้วหูหรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้ยินหรือเปล่า
อืม ค่ะ
หรือเพราะว่าเขาคิดไม่ออกหรือแปลผลไม่ได้หรืออีกอันหนึ่งคือการจะส่งออกไปเนี่ยมันส่งออกไม่ได้เพราะกล้ามเนื้อหรือบริเวณช่องปากมีปัญหาไหม
อืม นอกจากที่คุณหมอพูดมาคือในยุคนี้นะคะ พ่อแม่ปกครองก็ป้องกันตัวเองแหละ สวมหน้ากากสวมอะไรการที่เด็กเขาจะสามารถ
ครับ
เติบโตด้วยพัฒนาการที่ก่อนหน้านี้ไม่มีโควิดน่ะ
อืม
คือจะดูปากพ่อแม่ดูปากคนนี้ อันนี้มัน มันมีปัจจัยเสริมเข้ามาไหมคุณหมอที่ทำให้เด็กเขาพูดได้ช้าลง
เอ่อถ้าถ้าช่วงโควิดเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้มีการศึกษาชัดเจนนะครับ
อา ค่ะ
แต่อดีตเนี่ยก็มีการพบแล้วว่าเด็กพูดช้าเกิดจากอะไรกรรมพันธุ์ก็มีส่วนหนึ่งนะ
อืม กรรมพันธุ์ค่ะ
สองการเลี้ยงดูเป็นส่วนใหญ่เลยเพราะบางทีปล่อยเด็กวางไว้
ค่ะ สภาพแวดล้อม
อยู่กับทีวีเวลาฟังเสียงทีวีเนี่ยมันจะแบบมันมันแบบหลายหลาย
หลากหลายเกินใช่ไหมคะคุณหมออืม
เออหลากหลายเสียงมันจะกว้างมากเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แบบมีคนมาพูดหรือสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กันสองคนเนาะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเด็กจะจับอะไรไม่ค่อยได้ได้ยินแต่เสียงเสียงแต่ก็ไม่รู้ว่าแปลความอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอดีตก็พบว่าถ้าเกิดปล่อยให้ลูกอยู่กับมือถือบ้างอยู่กับนู่นนี่นั่นเด็กก็จะพูดช้านะยิ่งถ้าไม่ได้ไปสอนเป็นตัวต่อตัวอย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ในบอกว่าช่วงโควิดพ่อแม่ใส่หน้ากากหรือเปล่าซึ่งอันนี้ผมว่าปัจจัยอันนี้อาจจะไม่เยอะเพราะ
อืม
ในบ้านผมเชื่อว่าไม่ค่อยได้ใส่หน้ากาก
ค่ะใช่ๆอืมแล้วตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ดีขึ้นแล้วด้วยนะคะคุณหมอ
ในบ้านไม่ค่อยได้ใส่หน้ากากเวลาอยู่กับลูกนะครับครับ ใช่ครับ
เรื่องของพันธุกรรม เรื่องของสิ่งแวดล้อมสำคัญแล้วมันมีปัจจัยอื่นที่มาเสริมไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ เรื่องทางกาย
ทางกาย
นะก็คือทางหูการได้ยินของเด็กเด็กอาจจะมีปัญหาเรื่องเส้นประสาทหูหรือระบบประสาทสมองมีปัญหานะครับหรือบางทีเรื่องของการในปากเนี่ยอาจจะมีเพดานโหว่ปากแหว่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะทำให้การส่งเสียงเนี่ยไม่ได้ดีเท่าที่ควรครับ
แต่สำหรับยุคนี้ คุณพ่อคุณแม่วัยใส คุณพ่อคุณแม่วัยใหม่
ครับ
คุณหมออยากฝากอะไรถึงกลุ่มนี้คะ
ก็อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าสมัยนี้อาจจะเลี้ยงลูกยากขึ้นนิดนึงเพราะว่าเด็กเนี่ยค่อนข้างพัฒนาการไวมากนะครับ
อืม ค่ะ
อาจจะรู้สึกว่าโอ้ทำไมเด็กเรียนรู้เร็วจัง
อา
ซึ่งอาจจะเป็นข้อดีก็ได้แต่มันก็มีสิ่งที่ต้องระวังคือการที่รู้เร็วเนี่ยบางทีเราอาจจะลืมในการที่จะสอนอะไรคิดว่าเขารู้หมดแล้ว
อ๋อใช่ค่ะ
แต่เขารู้จากอะไรเขารู้จากสื่อไงนะบางทีเขาก็เปิดเดี๋ยวนี้เด็กเขาโหเล่นเล่นมือถือเก่งกว่าเราเนาะ
ถ้ามือถือมีต่ออินเทอร์เน็ต เขาสามารถท่องโลกได้กว้างแล้วแล้วตรงนี้ก็น่าห่วงไหมคะคุณหมอ?
ใช่เขาเร็วมากใช่ครับ ใช่น่าห่วงมากเพราะบางทีมันจะเด้งขึ้นมา
ใช่ค่ะ
เด็กๆกำลังดูอะไรบางอย่างดูการ์ตูนอยู่อ่ะมันมีเด้งอะไรขึ้นมาเนี่ยอันนี้สำคัญละปล่อยเขาไปเลยบอกเออเธอเปิดเอาดูเองเลยบางทีเราไม่รู้หรอกครับว่า
อ้อ อืม ค่ะ <chuckles>
ว่ามันเจออะไรเนาะแต่อย่างน้อย
ใช่ใช่ค่ะ
พ่อแม่ก็หรือผู้ปกครองก็จะได้เป็นเขาเรียกเป็นที่ปรึกษา
อืม
นะครับให้เด็กรู้สึกอุ่นใจให้เด็กเขารู้สึกมีตัวตนของเขาเขาได้ทำได้ได้ค้นหาสำรวจอะไรเองนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราก็เป็นอยู่ห่างๆว่ามีอะไรมาปรึกษาได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ คุณหมอคะ นอกจากเทคโนโลยีที่เด็กเขาสามารถเข้าถึงสื่อต่าง ๆ ได้แล้ว อีกมุมหนึ่งบางคนบอกว่า "ไม่มีเวลาหรอกค่ะคุณหมอไม่มีเวลาหรอกครับคุณหมอ
อืม
ผมปัญหาครอบครัวนู่นนี่ ลูกต้องอยู่กับยายนู่นนี่" เรื่องนี้เองก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ตอนเนี้ยเจอเยอะมากค่ะคุณหมอในการเลี้ยงลูก อันนี้จะมีผลต่อเด็กไหมคะ?
ครับ เอ่อมีมีผลบ้างนะแต่ต้องเข้าใจว่าผมก็ คิดว่าทุกคนต้องทำงานนะเนาะ
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็เราก็จะต้องให้ทางบรรพบุรุษช่วยดูใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาใช่ไหมช่วยดูแต่ทีนี้ถามว่าเราจะทำยังไงเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะว่าเขาก็อยู่อีกยุคนึงกับพ่อแม่ถูกไหม
อืม ค่ะ
อ่าจะไปบอกว่าต้องทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ตามยุคสมัยเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าแค่ไหนเราจะเราจะจูนกันได้แค่ไหนอะครับ
อืม ค่ะ
พอดีปู่ย่าตายายอาจจะมีความคิดอีกแบบนึงสอนอีกแบบนึงนะแต่ยังไงก็ตามเราก็จะต้องมีแนวทางร่วมกันยังไงโอเค
อืม ค่ะ
อันไหนที่เราควรจะรับผิดชอบเองอันไหนให้ พ่อแม่ให้ให้ปู่ย่าตายายช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็คือต้องอย่าใช้อารมณ์สำคัญคืออย่าใช้อารมณ์ไม่งั้นเด็กสับสน
ค่ะ อืม ค่ะ
ปู่สอนอย่าง ย่าสอนอย่างพ่อบอกว่าไม่ถูกอย่างเงี้ยเท่านั้นแหละมันก็จะกลายเป็นเกิดปัญหาในครอบครัวได้นะ
<laughs> เออใช่ค่ะ จะเชื่อใครดี
ครับ
ใครจะเป็นกระทรวงยุติธรรมในบ้านให้ใช่ไหมคะคุณหมอคะ
อ่าใช่ใช่
อ่ะ สุดท้ายนี้คุณหมอฝากนะคะ เรื่องของการที่เด็กเขาพูดช้าจริงๆแล้วถ้าปล่อยไว้มีผลร้ายแรงแค่ไหนเชิญค่ะ
เอ่อเด็กพูดช้าเนี่ยถามว่าต้องเกิดจากการสังเกตนะถ้าสังเกตได้เร็วรีบไปเข้าไปพบคุณหมอ ทางหมอด้านพัฒนาการเด็กหรือคุณหมอเด็กก็ได้นะครับจะได้ดูว่าอันเนี้ย ช้าจากปัญหาอะไรจากการเลี้ยงดูหรือจากร่างกายเด็กแล้วแก้ไขให้ได้ถ้าแก้ไขทันเด็กก็จะมีพัฒนาการทุกอย่างสมวัยตามเดิมการเรียนรู้ทุกอย่างก็จะเท่าทันเพื่อนแต่เมื่อไหร่ที่เราปล่อยไว้ห้าขวบแล้วเข้าโรงเรียนแล้วปรากฏว่าเด็กยังพูดสื่อสารได้ไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้มีการเรียนที่อาจจะล่าช้าลงได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะก็อาจจะกระทบต่อชีวิตของน้องๆเขาเองด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าได้ว่าคุณพ่อคุณแม่รวมถึงใครที่วางแผนเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ หรือตอนนี้ใครที่มีปัญหานี้อยู่นะคะ คำแนะนำจากคุณหมอธีรวีไปปรับใช้มีเชื่อว่าจะสามารถแก้ได้ แล้วก็ปัญหาที่หนักใจอยู่ก็อาจจะคลายลงได้
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเด็กพูดช้านะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะ คุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี